นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับ สาลิกาลิ้นทองครับ ไปเจรจาความเมืองรอบนี้สามารถดึง Big Corp มาลงทุนในประเทศไทย
อันแรกเลยไปดู
เจรจา face to face และจับมือกันเซ็นสัญญาร่วมกันรายแรก
Amazon Web Service
Amazon Web Service ครับ
AWS
AWS ตกลงร่วมกันที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนเปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัล Google นี่เซ็น MOU กันเลย Google จะพิจารณาให้ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน Data Service ครับพี่วี
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
เป็นศูนย์กลาง Data Center
เป็นศูนย์กลางเลยตอนนี้จะมาลงทุนในประเทศไทย และก่อให้เกิดการจ้างงานจำนวนมหาศาลระดับ 250,000 กว่าราย นี่คือความหวังสูงสุดครับ
ครับ
และสร้างประโยชน์ทางตรงกับทางอ้อมต่อระบบเศรษฐกิจร่วม 4,300 กว่าล้านเป็นแสนละถ้าเทียบจากดอลลาร์สหรัฐมาแปลงเป็นเงินบาทครับ
ครับ
เอาละแล้ว Microsoft ล่ะพี่วี
Microsoft ก็ MOU แล้วที่จะเลือกไทยเป็น Data Center เหมือนกันขนาดใหญ่ครั้งนี้จะมาลงทุนและก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานสะอาดด้วย ถามว่าแล้ว big deal ครั้งนี้ประเทศไทยได้อะไร
โอ้โหพี่วีถ้ามาปุ๊บนะจะดึงรายอื่นเข้ามาประเทศไทยทันทีเลย
อันแรกเลยครับ
มันเป็นสัญญาณบวกครับ
เป็นสัญญาณบวกชัดเจนว่าประเทศไทยน่าลงทุน เพราะ big corp ระดับโลกเนี่ยเข้ามาลงทุน
ผม
จะดึงรายอื่นเข้ามาด้วย แต่หัวใจสำคัญก็อยู่ที่ข้อ 2 ด้วย ยกระดับธุรกิจและประเทศไทยเป็น digital economy Google นะครับ
Microsoft
Microsoft แล้วก็ AWS โอ้
AWS นี่คือ
ของ Amazon Web
Amazon Web ครับ
Service ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าถือว่าเป็นความสำเร็จสำหรับการเจรจา ดึงการลงทุนจากสหรัฐอเมริกา
ครับ
มาปักหมุดที่ประเทศไทยครับ ถือเป็นความสำเร็จเลยนะพี่วี
Microsoft กับ Google เนี่ยลงทุนต้องบอกว่า Microsoft ในเฟสแรกก็แสนกว่าล้านนะ
โห
แล้วก็ Google เองก็แสนกว่าล้านเพราะฉะนั้นสองรายนี้เบื้องต้นตอนนี้จะมาลงทุน MOU มั่นหมายเรียบร้อยแล้วที่จะมาลงทุนในประเทศไทยรวมแล้วก็200,000 ล้าน
นี่นายกรัฐมนตรีทำงาน2 เดือนกว่าๆและใช้เวลานับตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันนี้วัน
3 วันอะอยู่ที่คือ3 วันนี้เจอแต่นักธุรกิจก่อนยังไม่ประชุมเอเปกนะเอเปกคือปลายสัปดาห์นี้ถึงวันที่ 19นะตามกำหนดการเนี่ยเจอภาคธุรกิจสหรัฐเนี่ยจำนวน13รายนะอันนี้ผ่านไปแล้ววันนี้ผมว่าถึงวันนี้น่าจะ
ครับ ครับ
6-7 รายแล้วมั้ง
6-7 ราย
แต่ว่าหลักๆคือเราเลือกเฉพาะที่มีเซ็น MOU และมีข้อตกลงที่จะลงทุนเพิ่มอันแรกเลยไปดู
เจรจา face to face และจับมือกันเซ็นสัญญาร่วมกันรายแรก
Amazon Web Service
Amazon Web Service ครับ
AWS
AWS ตกลงร่วมกันที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนเปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจดิจิทัลและ Innovation Hub
ครับ
ผ่านการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีคลาวด์ครับ ซึ่งจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่สำคัญ และวางรากฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
ครับ
และสามารถเพิ่มโอกาสในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เกิดขึ้นทางด้านเทคโนโลยีและระบบเศรษฐกิจครับ
อ้าว
อันนี้ชุดหนึ่งชุดนี้ก็ตื่นตาตื่นใจ
มาทาง Google MOU กันแล้ว
Google นี่เซ็น MOU กันเลย Google จะพิจารณาให้ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน Data Service ครับพี่วี
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
เป็นศูนย์กลาง Data Center
เป็นศูนย์กลางเลยตอนนี้จะมาลงทุนในประเทศไทย และก่อให้เกิดการจ้างงานจำนวนมหาศาลระดับ 250,000 กว่าราย นี่คือความหวังสูงสุดครับ
ครับ
และสร้างประโยชน์ทางตรงกับทางอ้อมต่อระบบเศรษฐกิจร่วม 4,300 กว่าล้านเป็นแสนละถ้าเทียบจากดอลลาร์สหรัฐมาแปลงเป็นเงินบาทครับ
ครับ
เอาละแล้ว Microsoft ล่ะพี่วี
Microsoft ก็ MOU แล้วที่จะเลือกไทยเป็น Data Center เหมือนกันขนาดใหญ่ครั้งนี้จะมาลงทุนและก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานสะอาดด้วย
พลังงานสะอาดนั่น
ที่ใช้ใน Data Center
พี่วี Google และ Microsoft เนี่ยมีข้อกำหนดในกติกาว่าถ้าเข้ามาลงทุนในระบบคลาวด์ระบบวางโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีพลังงานที่เสถียรและต้องเป็นพลังงานกรีนครับ
แน่นอนครับท่านนายกหลังจากมีการพูดคุย MOU กับ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่แล้วเนี่ยท่านนายกมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ
ช่วงบ่ายก็มีคุยกับบริษัท AWS บริษัทที่ทำ Cloud Service เป็นบริษัทในเครือของบริษัท Amazon นะครับซึ่งมีการเซ็นสัญญาที่จะมาลงทุนแล้วนะครับ ซึ่งจะเปิดในเร็วๆนี้เป็น Data Center ต่อไปก็มี Google ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่ามีการเซ็น MOU กันเรียบร้อยนะครับที่จะมาทำ Data Center Microsoft ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งยักษ์ใหญ่ ซึ่งมีการเซ็น MOU ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมจะเจอกับมิสเตอร์ซาเทียซึ่งเป็น chairman ของบริษัทนะครับเขาก็จะมีการ release เรื่องของข้อมูลที่เขาได้มีการทำสัญญากับเรานะครับ ว่าจะมีการเดินไปข้างหน้าด้วยการทำตั้ง Data Center มีบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก 3 อันที่มาคราวนี้แล้วได้มีการทำ Data Center คือ AWS Google และ Microsoft 3 อันนี้ซึ่งเป็น Cloud Service เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นพื้นฐานของการที่จะทำเรื่อง AI Internet of Things หรือว่าอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งจะทำให้ยกระดับภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย ให้มีความพร้อมสำหรับรองรับธุรกิจอีกเยอะแยะไปหมดในอนาคต
มาดูรายบริษัทพี่โอ Microsoft เห็นศักยภาพประเทศไทยทั้งด้านความพร้อมของ
นี่คำยืนยัน
Green Energy อย่างที่บอกคือ
เห็นไหมเห็นไหม
Green Energy นะ
นั่นนายกใส่เนคไทสีเขียวด้วยนะ
และสิทธิประโยชน์มี 2 อย่างคือ Green Energy พร้อมที่จะ support Microsoft และสิทธิประโยชน์ในการลงทุน ซึ่งอาจจะเรื่องภาษี เรื่องอะไรแล้วแต่ว่าไป
ครับ
ซึ่งได้มีการพูดคุยถึงการนำ AI มาเพิ่มproductivity ก็คือกำลังการผลิตต่างๆของภาครัฐ
ครับ
ประสิทธิภาพการผลิตของภาครัฐ และการลงทุนเกี่ยวเนื่องนะและก็การ up skill โอ้โห นี่ได้ประโยชน์เยอะไหม
ยกระดับการพัฒนา
เราเคยพูดตอนก่อนหน้านั้นจำได้ไหมครับ
บุคลากรครับ
ที่UN ที่ยศไป UN ตอนแรก ๆ เลยนะ
ใช่
ว่ามีปฏิบัติการลับอยู่ด้วย จริง ๆ แล้วตอนนั้นไปคุยกับ Microsoft เบื้องต้นแล้ว ความสำเร็จวันนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันสองวันนี้นะฮะเขาคุยมาก่อนแล้ว
เกิดจากรอบแรก
ตอนที่ไป UN นะ
ครับ
เนี่ยเฟสแรกเนี่ยแผนการลงทุนของ Microsoft ก็มี 2 เฟส เฟสแรกก็คือ1แสนล้านนี่ไง
เนี่ยเฟสเนี่ยครับ
ที่ตกลงตอนนี้คือเฟสแรก
ครับ
เฟสที่ 2 ประมาณ5แสนล้าน
นี่
นี่และมี 3 ประเทศตอนนั้นจำได้ไหมครับ
จำได้ผมจำได้แม่น
คู่แข่งมีใครไทย
ไทยอินโดนีเซีย
แล้วก็เวียดนาม
เวียดนาม
มาเลเซียด้วยไหม
มาเลเซียอีกประเทศหนึ่งนะครับส่วนสิงคโปร์เนี่ยรู้สึกจะมีปัญหาว่าด้วยเรื่องของพลังงานครับ
มาเลเซีย ตอนนี้คู่แข่งสำคัญก็เหลือไทยกับมาเลเซีย เพราะเวียดนามก็มีปัญหาเรื่องพลังงานไม่นิ่งด้วย
ครับ
ไฟฟ้าไม่นิ่งด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเซ็น MOU แล้วนะฮะ
ครับ
ไอ้นั่นคือ Microsoft Google พี่โอ
Google มีข้อตกลงกับไทย
ครับ
ดำเนินการวางรากฐานใน 4 ด้านและจะนำระบบ AI เข้ามาส่งเสริมศักยภาพ ตกลงกันจะต่อยอดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลนี้เรื่องหนึ่ง ตกลงส่งเสริมการใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบปลอดภัยและยกระดับการให้บริการภาครัฐ
ครับ
เรื่องที่ 3 วางหลักการเกี่ยวกับนโยบายการใช้ระบบคลาวด์เป็นด้านหลักวางอยู่ในอากาศหมดแล้ว และ 4 ส่งเสริมสนับสนุนให้คนไทยสามารถเข้าถึงทักษะ ในด้านดิจิทัลครับคนไทยเก่งนะ
นี่ข้อตกลงวางรากฐาน 4 เสาหลัก
4 เสาหลัก
ที่ได้เซ็น MOU กับ Google
พอถามว่าแล้วมันจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรการจ้างงานที่เราพูดเมื่อสักครู่และระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนกันในระบบประมาณ 4,300 กว่าล้านบาทคิดเป็นเงินก็บาทก็ประมาณ 120,000 130,000
ซึ่งทางผู้บริหารของ Google ก็บอกว่าการร่วมมือครั้งนี้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศไทย
นี่คนที่พูดคือรูทโพลัดซึ่งเป็นประธานของ Alphabet และ
ครับ
Google ครับ
Google เร่งรัดการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นหลักเพื่อตอกย้ำพันธกิจของ Google นะนี่
ความร่วมมือนี้จะเป็นการให้บริการทุกแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นครับคณะเจรจาชุดนี้พี่วีชุดที่นายกเนี่ย
ครับ
นำไปเนี่ยดูนะหนึ่งเลขา BOI ที่เห็นนะสองคือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ใช่
นะครับสามเท่าที่เห็นนะ ผมมีท่านกุลิศ สมบัติสิริไปด้วยนะ
ไปด้วยเหรอ
ไปด้วยในนั้นไปด้วย
อดีตปลัดพลังงานเหรอ
ไปยืนยันเรื่องไอ้แผนรากรากฐานพลังงานเรานี่ไง
พลังงาน
แสดงว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าความร่วมมือกับ Google เนี่ย จะเป็นกระดาน6และเป็นก้าวสำคัญในการบรรลุวิสัยทัศน์ของรัฐบาลที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจดิจิทัล
ครับ
ผ่านการลงทุนระบบคลาวด์และสร้าง cyberspace ที่ปลอดภัยในประเทศไทย
คือบอกแล้วว่าส่งเสริมเรื่องของ AI ดิจิตอลต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบและความปลอดภัย มันคู่กัน
ใช่
ครับ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็บอกว่าความสำเร็จระลอกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอย่างไม่เป็นทางการและเป็นทางการครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้มีมือดีที่บอกว่าตอนประชุมUN
UN
มีมือดีของคนไทยไป connect ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่าไปรอบนี้ลงเครื่องปึ้งนายกโทรหา ประธานของ Google โทรหา ประธาน Microsoft
ครับ
direct คุยกันก่อนล่วงหน้าเพื่อนำไปสู่การเจรจาแบบ face to face แล้วนำมาสู่ข้อตกลง
อันนี้เราเฉพาะที่มีการเทอยู่แล้วก็อีกหลายบริษัทอย่างที่บอกนะ
ครับ
เทสลาวันก่อนก็ไปคุยแล้วที่จะดึงเทสลามาเรื่องของ
ใช่
EV นะแล้วก็วอลมาร์กอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องนะเกี่ยวข้องหลายบริษัทถามว่าแล้ว big deal ครั้งนี้ประเทศไทยได้อะไร
โอ้โหพี่วีถ้ามาปุ๊บนะจะดึงรายอื่นเข้ามาประเทศไทยทันทีเลย
อันแรกเลยครับ
มันเป็นสัญญาณบวกครับ
เป็นสัญญาณบวกชัดเจนว่าประเทศไทยน่าลงทุนเพราะ big corp ระดับโลกเนี่ยเข้ามาลงทุน
ผม
จะดึงรายอื่นเข้ามาด้วย แต่หัวใจสำคัญก็อยู่ที่ข้อ 2 ด้วย ยกระดับธุรกิจและประเทศไทยเป็น digital economy ต้องบอกว่า 40 ปีที่ผ่านมาฝั่ง EC ตะวันออกเนี่ย ช่วงชัชวาลเนี่ย เป็นอุตสาหกรรมยุคหนึ่ง ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมยุคหนึ่ง 40 ปีตอนนี้อุตสาหกรรมมันเปลี่ยนแล้ว
ยุคพี่วี
<laughs> ยุคมันเปลี่ยนแล้วแล้วก็โลกต้องการอีกแบบ คือเรื่อง cloud เรื่อง AI เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ
ครับ
เพราะนั้นถือว่าเป็นการเปลี่ยนวางรากฐานประเทศไทยเพื่ออนาคตนะไอ้นี่สำคัญ
นี่ ใช่มันรองรับตัวเป้าหมายสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เป็น S-curve อุตสาหกรรมใหม่ robotic AI
ใช่
โดรนและก็เทคโนโลยี
Open
รวมถึงไอ้เขาเรียกอะไรนะ
Chat ต่างๆ
ไอเนี้ย การสั่งการโดยระบบบอทมันทำอ่ะ
อะไรครับ อ๋อ robot ใช่ไหม
เนี่ย
อันที่สาม สิ่งที่มากับโครงสร้างพื้นฐานด้าน digital economy หรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะและมีความเป็นนวัตกรรมมากขึ้นเขาบอกการแข่งขันยุคใหม่
ครับ
มันไม่ได้แข่งขันที่ราคาอย่างเดียวนะ มันแข่งขันที่ครีเอทีฟการสร้างสรรค์และนวัตกรรม
คือสิ่งใหม่ๆครับต่อมา
พอเกิดแบบนี้ Microsoft มาตัดสินใจ MOU กับเราเนี่ยเขาต้องการเรื่องพลังงานสะอาด มันจะกดดันมันจะส่งเสริมให้เราต้องใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้น
ครับ
ก็จะส่งเสริมธุรกิจพลังสะอาดให้ขยายตัวมากขึ้น
เป็น green economy
แน่นอนครับ Green Economy หรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยพลังงานสะอาดต่างๆก็มันเป็น megatrend
ใช่
megatrend ที่เราต้องเคลื่อน สุดท้ายไทยมีโอกาสเป็น hub ด้าน AI แล้วตอนนี้ก็บอกว่ามองที่ภูเก็ตและก็เชียงใหม่ด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ Open Chat
คือถ้ามาเมื่อไหร่มันจะดึงรายอื่น ๆ ที่ต้องการลงทุนในด้านนั้น ๆ และต้องการยกระดับ ถ้าตัวพ่อมานะ
ครับ
ตัวลูกจะตามมาเป็นพรวนเลย และสุดท้ายปลายทางถามว่าเราได้อะไร ได้แน่นอนครับ การจ้างงานและการถ่ายทอดทางเทคโนโลยี
ครับ
น้อยที่สุดคือคนที่เข้าไปทำงานเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้น
เมื่อกี้เฉพาะ
และประยุกต์ใช้
Google ก็250,000ไอ้จ้างงานอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่เราเคยบอกว่าคู่แข่งตอนนี้เราปักหมุดเรียบร้อยแล้วครับพอปักหมุดแบบนี้ปึ้งนั่นแสดงว่าศักยภาพของประเทศหลังจากนี้ถ้าเป็นความสำเร็จจริงๆนะ
ครับ
ประเทศไทยก้าวไปอีก step หนึ่งและบริบทของคุณเศรษฐาทวีสินในเวทีโลกถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จในการทำงานทางการเมืองและคำประกาศตนว่าจะเป็นเซลแมนประเทศไทยในการดึงนักลงทุนและสร้างจิตวิทยานักลงทุนให้เห็นว่าประเทศไทยมีอะไรดีครับ